สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ช ม
วันนี้เรามาอยู่กันที่พัทยาครับ จะไปตกหมึก แล้วก็
ตกหมึก
จะพาคูเปอร์มาเล่นน้ำด้วยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ โรงแรมชื่อบาลีไฮ บาลีไฮอะไรนะ
บาลีไฮเบย์
บาลีไฮเบย์โอเค ห้องพักเขาสวยมากเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ดูตู้ก่อนดูตู้
ดู ตู้อะไรเอ่ย
โอ้ไดร์เป่าผม
มีไดร์เป่าผม
มีตู้เซฟเอาคูเปอร์ไปเก็บดีกว่ามันดื้อเกินไปเนี่ย
ไปไหนเจ้าจะมีนะ
โอ้โห ห้องน้ำ
ว้าว
เฮ้ยอาบน้ำได้ด้วย
โอ้โหไปดูดิ
สบู่ ไม่มีสบู่
ไปดูคูเปอร์ได้สระผมอะไร โอ้โห มองออกไปเห็นวิวทะเลเลย
ทะลุเลย
อะไรอ่ะ แม่รักอาเด้อ
มีโต๊ะทำงานด้วยโอเคหมดเวลางานแล้ว
แล้วก็มีโต๊ะ
วิว
ให้นอนด้วย
นี่คือที่เห็นคือท่าเรือแหลมบาลีไฮ
เปิดประตูเลย
เราจะมองไปเห็นป้ายพัทยาหรือเปล่า
พัทยา
คุณแม่ซูมได้นะ
มองไม่เห็นป้ายพัทยานู่นฝั่งนู้น <laughs> ป้ายพัทยา
พ่อ แม่ไหนป้ายพัทยาล่ะ
ไม่มีลูกมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นครับ
ไหน ไอ้ที่ตรงนู้น โอ้ยพื้นหลายสีมาก โอ้โหบ้านมันเก่ามาก
นี่นะคะเราจะไปตกหมึกเนี่ยเรือตรงนี้นี่เห็นไหม
ทุกคนดูเลยใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
นี่เรือตรงนี้
นี่ ชี้แบบนี้ มาตอนนี้5 โมงแล้วเดี๋ยวพาคูเปอร์ไปเล่นน้ำก่อน เราจะไปขึ้นเรือตกหมึกตอน1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
ไปเจอกันที่สระว่ายน้ำครับผม
เปิดประตูดีกว่า
ไปจะพาคูเปอร์ไปเล่นน้ำ โอ้โหสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเล็กจิ๋ว โอ้โหถึงสระว่ายน้ำแล้ว คูเปอร์เล่นอย่างเดียวพอ
อ๋อหออ๋อหอ
โอ้มีสระเด็กแล้วนี่
มันลึกไปหรือเปล่า
สระลึก ไม่ใช่สระเด็ก
สระน้ำลึกเลยนะคูเปอร์
ไปจะไปกินไปหาอะไรกินก่อนที่จะไปขึ้นเรือตอน1 ทุ่ม เราจะเดินไปที่แหลมบาลีไฮ ไปทางไหนเนาะ
คูเปอร์หิวข้าวไหมครับ
เดี๋ยวถามพี่ครับคูเปอร์หิวข้าวคูเปอร์บอกไม่อยากขึ้นเรือ พี่ผมไปท่าเรือ เดินออกไป นี่ป้ายพัทยามีตัวอะไรบ้างครับ
P A ก็ T T ก็ A Y A
โอ้โหอย่างเก่งเก่งมากเลยครับ
นี่ไง เขาไปเดินพัทยา
น้องเคยเห็นไหมอันเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมเขาเดินใกล้ๆ เขาเดินใกล้พัทยาเนี่ย
อ๋อบ้านพัทยา
อือหือ
น้องเคยเห็นไหมครับ
ฮะ
น้องเคยเห็นไหม
พัทยาเหรอ
น้องจำได้ไหมน้องเคยไปเกาะล้านเนี่ยน้องมาขึ้นเรือที่เนี่ยจำได้ไหม จำได้
ใช่เหรอ
จำได้เหรอ
อ๋อคูเปอร์ที่ไปขี่มอไซค์อ่ะลูก
จำได้ไหม จำได้
ไปนู่นเลย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือแล้วครับคูเปอร์ไปขึ้นเรืออะไรครับ
ขึ้นเรือยักษ์
เรือยักษ์นี่เรือ
ขึ้นเรือกินข้าว
ของเราเห็นไหมมองตรงไปเนี่ยเห็นเลย
ไหน เหรอ
โอ้ในกล้องมองไม่เห็น
ก็มองไม่เห็นไอ้แสงสีเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช่เราจะขึ้นสปีดโบ๊ทตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ของโอเชียน อ๋อคูเปอร์อยากไปขึ้นเรือยักษ์
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ 6:30
พ่อครับน้องกำหนดโลกเลย
6:30แล้วดูนะคะบรรยากาศ6:30ของพัทยา
6:30
นี่ถึงแล้ว
มารายงานตัวแล้วไปขึ้นเรือลำสีน้ำเงินไปขึ้นสปีดโบ๊ทนะลุง
ไปเลย
มาแล้ว อึ๊บ
โครงเคลงโครงเคลง
เอา ไปเดินลงไปลูก อึ๊บ
โอ้โหนี่คือคนกลับจากเกาะล้านใช่ไหมเนี่ย
ใช่เพิ่งรู้ว่าเกาะล้านมีรอบเย็นขนาดนี้ด้วยเหรอ้
โอ เย็นเลยนะเนี่ย
ขึ้นตอน 6:30 ไปถึงนู่นก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว
พี่เขาได้ไหม
เข้าไปฝั่งนี้ดีกว่า
ไปขึ้นดูชั้นดาดฟ้า
แล้วก็ไม่ได้มองเห็น ห้องพักของเรา
ครับ ห้องพักของเรา
จะลงไปอีกอ่ะ ลงไปอีก
อ๋อขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น นั่งไหนนั่งนี่ไหม นั่งฝั่งนู้นมีป้ายพัทยา อาหารมาแล้ว ใช้ได้นะแต่ว่ามันไม่ร้อนเลยนึกว่าจะร้อน
ไม่ร้อนเลยเหรอ
มา จวด
กินข้าวกัน บ๊ายบายบ๊ายบาย พักเลยโยกไงโต๊ะขามันไม่ดี
เธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ฝนตกอีกแล้ว
เราจะไปตกหมึกแล้ว
วันนี้เป็นหนึ่งวันดีๆนะครับผมมีลูกค้ามีวันคล้ายวันเกิดด้วยนะฮะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่เคยตกปลาซะด้วยไป
คุณ
นี่นะคะก็ทำการ อ่อยหมึกอยู่นะคะ คูเปอร์ได้ยังครับ
จับปลา
ยังแม่
ยังไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหม
ผมต้องเอาออกมาลูกเสียบไว้เดี๋ยวน้องจะทำเขาตก
เปลี่ยน
นี่คือ ผู้ร่วม ชะตากรรม ยังไม่มีใครตกได้เลยนะคะ
พ่อครับต่อยได้ไหม
ไหนมีคนได้ยัง
โอ้โอ้ฟ้าคาฝนมันจะฝนตกเลยอ่ะ
ไม่เอาหมึกมาปล่อยบ้าง ปล่อยเลี้ยงแถวเนี้ย มีคนได้ยังเนี่ย วี
พ่อความแรกของกูก็จะได้อ่ะ
ไหน
คนที่พ่อก็ยังไม่ได้เลย
แม่ครับ เพราะมันลงไปแล้วอ่ะมันลงไปในน้ำแล้วอ่ะ
อือหือ
มันกลับไม่ได้
ใช่เหรอ
แต่มันไม่แรงสุด แต่ก็ไม่ยาวอ่ะ
แล้วทำไงถึงจะได้เนี่ยลูก
ไป กลับแล้ว 3 ทุ่ม หิวข้าวอ่ะ กินไม่อิ่มเลย
โอ้โห
โดนไป 1,500 <laughs> ค่าอาหาร
อิ่มจนจุกแล้วเนี่ย
มี 1 2 3 4 4 อย่าง 1,500
อือฮะ ปะคูเปอร์ปะ